เอาเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อนำกันเด้อ มื้อนี้ก็เป็ดคือเก่าล่ะค่ะใกล้สิกาบๆแล้วนะคะเป็ดย่างเหมือนเดิม ตำบักถั่วแปฝรั่งนะคะถั่วแปฝรั่งแล้วก็ข้าวเจ้าฮ้อนๆกินซ้ำนี่แหละค่ะก่อนไปโรงเรียนนะคะเวลาน้อยวันนี้ก็จะกินเท่านี้ ก็อิ่มคือเก่าล่ะค่ะนี่นะคะเมืองเมืองใหม่นะคะนี่ค่ะเป็ดนะคะเป็ดยังฉ่ำๆฉ่ำๆอยู่เลยนะคะตามด้วยนี่แหละตำถั่วแปลองไปตำเบิ่งนะจ้าพี่น้องบ่เหม็นเขียวค่ะแต่ว่าถ้าอยากแซ่บดีต้องเลือกอันที่มันเปลือกบางนะคะ ถ้าเฮาเลือกเปลือกหนามันสิเป็นหยาบๆคือจังบักถั่วอันบักถั่วเขากำบ้านเฮานะคะ ก็มีสองแบบลองเลือกเบิ่งแล้วกันเดี๋ยวนั้นขอกินเลยแล้วกันนะคะ ลุยค่ะข้าวก็ฮ้อนๆนะคะ เป็ดอีกเหมือนเดิมแล้วค่ะเป็ดโตใหญ่ค่ะกินผู้เดียวพ่อใหญ่บ่กินน้ำเนาะค่ะมันก็เลยเหลือหลาย ช่วงนี้เมนูเป็ดเลี่ยงกันทั้งอาทิตย์ละค่ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้น ช่วงนี้องศาติดลบ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ไม่น้อย ไม่น่าได้แยกเป็ดออก หลังจาก กินมาหลายรอบแล้วเนาะ แบ่ง ส่วนหนึ่งเสียไว้ถ้าแกง ไปเฮ็ดเป็นเมนูอื่นนะคะ ยังกินอีก ประมาณสองสามคาบ มื้อนี้ก็จะเป็นเป็ด ก็จะหยุดไปก่อนเพราะว่ากินเป็ดติดต่อกัน สามสี่ คลิปนะคะต้องเข้าใจเวลาเฮ็ดกับข้าวมันเฮ็ดหลาย สิซื้อตัวน้อยมากก็บ่ได้มันบ่มี คันสิซื้อแบบแยกชิ้นมาแน่ พี่น้องก็สิบ่เห็นความน่ากินของมันอีกเนาะ เลยตัดสินใจซื้อยกโต ปากเป็ดก็มี หัวท่าบี บีบ่มีไหแต่ว่ามีหัวหัวเป็ดก็มี ลิ้นเป็ดก็มีนะคะ เฉพาะส่วนคอก็มี แล้วก็มีเป็น เนื้อหน้าอก แล้วก็เป็นน่อง แยกส่วน หากไล่ราคาแล้ว ซื้อเป็นโตถูกสุด ตัวหนึ่งเก้าสิบโคนก็ได้ตั้งสองโลสี่ขีด ถ้าเอามาแล่ เป็นชิ้นส่วนชิ้นส่วนออก เราคิดเป็นราคา ที่เขาขาย เขาซื้อเป็นโตเนี่ยถูกกว่าเกือบสองเท่านะคะถูกกว่าเกือบสองเท่าเลย ถ้าหากว่า เราบ่ต้องการทั้งตัวเราต้องการแค่ส่วนอก เขาซื้อมาตัวหนึ่งเก้าสิบคนเนี่ย เขามาแล่แบ่งค่ะแบ่งชิ้นส่วนออกนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่ทำกับข้าวใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แบ่งเหมือนแม่น้อยแบ่งทุกอย่างอาหารทุกอย่างแม่น้อยจะแบ่ง เอาอันนี้เฮ็ดอันนั้นอันนั้นเฮ็ดอันนี้หั่นออกหั่นออก แล้วมันจะสะดวก ยามเฮ็ดกิน มันมาซื้อมาแล้วโยนเขาทั้งโตแล้วค่ะตอกอันตู้แช่ เวลาเขาสิกินบัดนี้ยามเขาบ่อยากทั้งโตเด้บัด เวลาซื้อของมาแม่น้อยต้องวางแผนก่อนนะคะจะเฮ็ดอิหยัง เพราะว่า ตู้เย็นแม่น้อยมันน้อย มันบ่สามารถจุได้ทุกอย่างทุกแนว ซื้อมาก็ต้อง เช็คละค่ะว่าเจ้าของสิกินอิหยัง มื้อแลงนี่ก็ คงต้องแวะห้างละค่ะมืดก็ได้ก็ต้องแวะเพราะว่าพ่อใหญ่บ่มีอาหารในตู้แล้ว แวะไปซื้ออาหารแล้วก็มาเฮ็ดไว้ให้เรา ใส่ถุงฟรีซไว้ให้ ช่วงหลังๆนี่ บังคับให้เรากินให้เบิดก่อนทุกกล่อง จั่งสิเฮ็ดข้าวใหม่ให้ว่าซั่นว่า เผลอๆอัดคลิปแล้วก็สิไปเลยเพราะว่า มันห้าโมงเช้าตอนนี้ ไปแวะซื้อของในห้างแล้ว แล้วพอดีพ่อใหญ่ไปส่งใส่โรงเรียน มื้อแลงลบมาก็จะได้เฮ็ดเลยเนาะ มื้อแลงใส่เรากิน ฝีมือเมียกับข้าว เบิ่งก่อน ไปดูวัตถุดิบก่อนนะคะว่ามันจะได้อะไรมา สั่งล่า เมนูเป็ดแล้ว <laughs> เพิ่นในช่องฟรีซแล้วค่ะบายกินบ่หมดแบ่งชิ้นส่วนแล้ว
Ja. På förmiddagen.
อืม
Ja. Ja.
ลูกหรือน้องชายมันโทรมา ถ้าโทรศัพท์บ้านเขา
Ja. Jag ska ju det. Jag ska pengar nu till eget.
แม่น้อยจะบ่รับโทรศัพท์นะคะถ้า โทรศัพท์บาดมา
Jag ska det.
หน้าที่เรา
Det är ganska lång
ถ้าว่าถ้าหากว่า
En eller någon.
หมู่แม่น้อย สิโทรเข้ามือถือถ้าแม่น้อยปิดมือถือ ติดต่อทางเฟซ
Ja.
แม่น้อยจะบ่ให้คนนะคะเบอร์โทรบ้านนี่จะไม่ให้ใครเลย
Ja, någonstans.
ถ้าอยากติดต่อต้องติดต่อมือถืออย่างเดียว ถ้ามือถือเขาไม่เปิดก็คือจบ
Ja. Ja.
พออยู่บ้านคือพักผ่อนค่ะ
Det är väl bara den där tiden. Har du provat på när du var ensam då?
นอกจากโทร เฟซบุ๊ก
Ja. Jag tänkte i alla fall på sju.
ไลน์ก็อดอีก เพราะว่ามันบ่ค่อยให้ไลน์ไผ
Jag tänkte jag gör jag med honom. Jag kan ha betalt hemma då. För ungarna hemma.
มีแฟนคลับบ่กี่คนจะมีไลน์ไม่น้อย
Ja. Ja.
บ่ถึงสิบคนนะคะที่มีไลน์ไม่ถึงเลย ไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ
Ja.
เพิ่นจะส่งข้อความอวยพรสวัสดีตอนเช้านู่นนี่นั่นทุกวัน
Ja.
อยู่ประมาณห้าคนเนาะที่ส่งซุมื้อ
Nej, nej.
สวัสดีตอนเช้า นอนหลับฝันดี อืมมีอยู่ห้าคนค่ะ ที่เหนียวแน่นมากส่งทุกวัน
Ja.
ไม่หน่อยมีจักไลน์ไม่หน่อยมีทั้งหมดสามไลน์
Nej.
สามเบอร์โทรศัพท์ อืม
Men eh,
เออสามไลน์
då?
แต่บ่ค่อยใช้เพราะว่าแค่ Facebook ก็ตอบบ่ทันไหนจะทางด้าน YouTube เนาะค่ะ
Har du hunnit förbi där?
อยากใช้เวลาทางด้าน YouTube หลายกว่า เพราะว่าหยังเพราะว่า YouTube นี่คนจำนวนหลาย บางทีพิมพ์มา
Jag
อยากได้คำตอบในบางอย่างในคำถามที่เขาคาใจว่าเฮ็ดกับข้าวหรือหยังซี้เออ
hade rätt.
มื้อนั้นจะใช้เวลาในการตอบตรงนั้นมากกว่าสำหรับตอนนี้ก็อิ่มแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงเรียนแล้วกันนะคะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีค่ะด้วยรักจากใจนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ